ตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่ที่นิ่งมากนะครับ ที่นิ่งมาก ตัวนี้จะใช้เอ่อเป็นเหล็ก ชนิดพิเศษนะครับ ที่ เอ่อที่แข็งแล้วก็แน่นมาก ก็ตัวนี้เดี๋ยวจะเราออกแบบใหม่อีกอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอามาเป็นแบบทดลองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือหมุนเอ่อตัวนี้ก็จะเป็นมือหมุนอย่างดีนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อชักเข้าชักออกได้แบบ ง่ายๆนะครับ หรือตรงและแม่นยำนะครับ โอเค ประมาณนี้ ใครต้องการข้างบนก็งานเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ที่สวย แล้วก็ข้างล่างก็เป็นน็อตนะครับ รุ่นใหม่ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ เป็น เขาเรียกเป็นชุบ เอ่อ ชุบนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิล จะไม่เป็นสนิมแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกัน ตัวนี้ผมตั้งศูนย์ เซตศูนย์มาแล้วนะครับ set zero ไว้แล้ว อ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามเพี้ยนไปไหน แต่มันก็ เอ่ออยู่ในความนิ่งอยู่ที่ศูนย์นะกลับมาศูนย์เหมือนเดิมนะครับ นะครับ มีครั้งที่สาม โอเค นิ่ง แล้วก็มีตัวแท่นตัวเจียแก้ววาล์วอีกหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ใครสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำหัวฉีดแล้วหัวฉีดมาอีกหนึ่งชุดอะไรตัวเล็กอะไรเป็น หนึ่งจุดเก้า ว่ะ นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ทักมา เดี๋ยวจะทำหัวฉีดแล้วเดี๋ยวต้องสามสี่ชุด นู่นอีกอีกอีกตรงนู้นอีกสามชุด เดี๋ยวเก็บกองนั้นก่อน ที่ตัวเล็กมันตัวเล็กเอาลูกค้าส่งมาเป็น หนึ่งจุดเก้า อีกหนึ่งชุดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ มันต้องยังไงมันก็ต้องใช้นะครับ เอ่อความแม่นยำดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ อ้าว มันขึ้นไป มันเปลี่ยนขึ้นไป อย่าง อย่างตัว ความแม่นยำก็คือมันจะต้องลงศูนย์ตลอดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการก็มาได้เลยนะครับ